คลิปนี้เพื่อนทุกคนต้องหยุดฟัง เพราะว่าเราจะพูดเกี่ยวกับเพื่อน ปี 1ถึงปี 3ที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้มีเพื่อนเยอะแยะมากมายอะไร ส่วนมากก็จะเป็นเพื่อนกลุ่มเดิมที่เล่นด้วยกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนแหละ ก็มาเข้ามหาลัยก็เข้ามหาลัยเดียวกัน ก็เป็นเพื่อนกันต่อยาวๆนะ นี่เป็นเพื่อนคนแรกที่มีในมหาลัยรู้สึกโชคดีมากที่ได้เป็นเพื่อนกัน ช่วงนี้ก็อยากจะบอกว่าสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้ การมีเพื่อนมันดีตรงที่ว่า เวลาจะไปไหนมาไหนอย่างเงี้ย เราไปกันเป็นกลุ่มโคตรสนุกเลยนะ จะบอกอย่างนี้ถึงแม้ว่าการไปแบบไปคนเดียวไปไหนมาไหนคนเดียวไปกินข้าวคนเดียวมันจะสะดวก มันจะเร็วกว่าก็จริง แต่มันเหงา มันเหงามากหลังจากที่ทดลองใช้ชีวิตคนเดียวตอนปี 3ช่วงปี 3ก็คือช่วงนี้แหละ มันเหงามากกินข้าวคนเดียว เพราะฉะนั้นต้องทำตัวมีเพื่อนไว้จะได้สนุกนะคะ พี่แนะนำ